แก้ด้วยยายังไงก็ไม่หายครับแต่โรคนี้มันมีวิธีการที่ควบคุมมันได้ถ้าเราเข้าใจมันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยากบอกเลยว่าโรคสะเก็ดเงินนะครับมันเป็นโรคที่เป็นกันทั่วโลกนะครับองค์กรอนามัยโลกเนี่ยถึงก็บอกมาเนี่ย3 คนเป็น1 คนแต่ที่ประเทศไทยเนี่ยเท่าที่เขามีจับตัวเลขกันมาเนี่ย100 คนเป็น3 คนครับตัวผมเองเนี่ยเป็นสะเก็ดเงินเลยรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมากับตัวเราเองนะครับว่า มันมีปัญหาอย่างไรนะครับและตอนเข้าสังคมเป็นอย่างไรเนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวเราเองเลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาบอกครับ โรคสะเก็ดเงินเนี่ยเขาเรียกโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับแล้วมันเกิดขึ้นที่ผิวหนังนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเราไปหาหมอที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ยาสเตียรอยด์นะครับทั้งรับประทานและก็ใช้ทานะครับซึ่งไม่มีหมอที่ไหนบอกว่าต้องรักษาจาก ข้างใน รักษาจากอาหารการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะสะท้อนออกมานะครับมันต้องแก้จากข้างในการแก้จากข้างนอกยังไงก็ไม่หายครับผมใช้คำว่าเป็นโรคที่เวลาเราไปหาหมอนะครับหมอบอกว่าเป็นโรคที่รักษาไม่หาย รักษาไม่ได้ไม่สามารถหายได้เด็ดขาดนะครับ แล้วก็ยังเป็นโรคที่ทรมานอ่ะมันเจ็บมันคันมันต้องเกาอยู่ตลอดเวลามีน้ำเหลืองไหลซิบๆนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเป็นโรคที่น่ารำคาญและที่สำคัญที่สุดของที่สุดเลยคือเวลาไปข้างนอกเนี่ยใครเห็นใครก็รังเกียจนะครับตัวเราเองเนี่ยเวลาไปไหนเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดถ้าศีรษะต้องใส่หมวกนะครับถ้าเกิดขึ้นที่หน้าบางส่วนก็ต้องใส่แว่นนะครับใส่ผ้าคลุมปากใส่เสื้อแขนยาวปิดทุกส่วนของร่างกายนะครับ แล้วเจอพรรคพวกกันเจอญาติญาติกันเขารู้ว่าเราเป็นเขาก็จะนั่งห่างๆเราเป็นโรคที่ผมใช้คำว่าเวลาเข้าสังคมน่ารังเกียจผมเข้าใจนะครับแต่โรคนี้มันมีวิธีการที่ควบคุมมันได้ถ้าเราเข้าใจมันนะครับแก้ด้วยยายังไงก็ไม่หายครับต้องแก้ด้วยโภชนาการครับ